ฝ่ายจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2023 เผยภาพการเตรียมความพร้อมระบบวิดีโอชาเลนจ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2566 ความเคลื่อนไหวมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม 2566 ล่าสุด อังสเลปีเสิร์ตเลขาธิการสมาคมวอลเลย์บอลกัมพูชา เผยภาพระบบวิดีโอชาเลนจ์ที่จะใช้ในซีเกมส์ครั้งที่ 32 พร้อมทดสอบระบบ นอกจากนั้นยังได้โพสต์ข้อความว่าชนะหรือแพ้ด้วยความสามารถอย่างโปร่งใส ยุติธรรม และเป็นการให้กับทีมหนทางสู่การเป็นผู้ช่วยที่ซื่อสัตย์ให้ผู้ตัดสิน กัมพูชาตัวเล็กแต่ใจใหญ่ เพื่อประเทศชาติ ประชาชน และเยาวชน สำหรับการจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลซีเกมส์ 2023 ทีมชายไทยอยู่สาย B ร่วมกับมาเลเซีย เมียนมา เวียดนาม ส่วนทีมหญิงไทยอยู่สาย A ร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์